นี่คือคนที่อ่านพระมหาคัมภีร์ AL-QURAN ได้ที่หนึ่งของโลก นี่คือคนระดับโลกนะครับทุกคนที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในโลกของเราเนี่ยจริงๆมีการแข่งขันอ่าน AL-QURAN จากยุโรปจากแอฟริกาจากเอเชียจากอาเซียนแถวบ้านเราด้วยแล้วก็ไปแข่งกันนะฮะที่ต่างประเทศแล้วรู้ไหมครับว่าคนที่ได้ที่หนึ่งคือคนไทยครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตยังไงเขาคือใครแล้วทำไมอยู่ดีๆเนี่ยคนไทยบ้านเราเนี่ยถึงสามารถไปชนะระดับโลกได้ขนาดนี้แล้วที่สำคัญก็คือเราไม่เคยรู้มาก่อนด้วยเราไปดูกันครับอัสสลามุอะลัยกุมอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุม
Salam. Allah. Halo.
เอ้มาชาอัลลอฮ์เก็บฮาลัก
Alhamdulillah khair.
โอ้มาชาอัลลอฮ์อันนี้พูดไทยได้ไหมครับ
ไทยได้นิดหน่อยครับ
อ๋อพูดไทยได้นิดหน่อย
นี่ครับ
พูดไทยได้นิดหน่อยแต่ว่าพูดภาษาอะไรได้บ้างพูดภาษาอะไร
มามาเลย
มาเล
ภาษาอังกฤษภาษาอาหรับ
ภาษาอังกฤษภาษาอาหรับสามภาษาอ่ะเออชุสมัก
เอ่อฮุเซนซามุ
ฮุเซน
ซามุ
สามะนะฮะนี่ชื่อฮุเซนสามะวันนอมันนอซามันนอเรโม
Sa di Madinah, Saudi, Saudi.
แต่บอกวันนอdan besar di di Madinah.
Ah, di Madinah tiga uh, dua belas tahun, lepas tu kita balik sini.
อ๋อ umur berapa sekarang?
Dua puluh lima.
Dua puluh lima. คือจริงๆเขาเป็นคนไทยนะทุกคนถือพาสปอร์ตไทยบัตรประชาชนไทยแต่ว่าไปเกิดและโตที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่เมืองที่ชื่อว่ามาดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์
Hmm, hmm.
เดี๋ยวพาไปดูนะฮะด้านใน kita tengok boleh tak?
Boleh, boleh.
Kau tanya sikit. Demo ni tewah. Tewah Al-Quran ni ya umur berapa?
Kalau kira umur tiga belas.
Umur tiga belas. Sekarang umur dua puluh lima.
Hmm.
dua belas tahun.
dua belas tahun.
Lepas tu tewah tu tewah baik no.
Tewas kita ngapa ngapa Quran?
Jadi demo hafal semua semua Quran tak tiga puluh juz.
Hmm hmm.
Ya umur berapa demo hafal?
Umur lima belas.
Umur lima belas.
Hmm.
Sepuluh tahun dah demo hafal.
Hmm. Hmm.
Masya Allah. Kan kan fil Madinah.
Tak sini, ngapa sini?
Ngapa sini?
Ha.
Oh, ngapa rumah ni ni กลับกลับมาท่องจำที่ไทยนะทุกคน
Hmm, tapi tengah-tengah.
อ่า
Tengah Madinah, tengah sini.
อ่ามาชาอัลลอฮ์ AL-QURAN ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงไม่เคยเปลี่ยนแม้แต่ตัวอักษรเดียวคำถามคือหนังสือเล่มหนึ่งที่ถูกอ่านต่อเนื่องยาวนานกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีผ่านสงครามการล่มสลายของอาณาจักรผ่านมือของผู้คนนับพันล้านชีวิตทำไมมันยังคงเหมือนเดิมทุกอักษรไม่มีฉบับปรุงไม่มีฉบับแต่งและไม่มีการแก้ไขแม้แต่จุดเดียวคำตอบนะครับอาจจะต้องย้อนกลับไปสู่ยุคของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม AL-QURAN นะครับไม่ได้เริ่มจากหนังสือแต่มาจากการท่องจำวิวรณ์หรือว่าวะฮยูนะครับถูกประทานมาเป็นช่วงๆยาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปีท่านศาสดานะครับจะท่องให้บรรดาสหายของท่านฟังให้ท่องจำอ่านซ้ำๆแล้วก็ทวนต่อหน้าท่านหากอ่านผิดเมื่อไหร่ก็จะถูกแก้ไขทันทีนี่คือวิธีการที่ถูกบันทึกไว้ในวจนะของท่านศาสดาครับและพร้อมกันนั้นนะครับก็ได้มีการบันทึกวะฮยูหรือว่าวิวรณ์เนี่ยลงบนวัสดุต่างๆเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นพวกหนังสัตว์กระดูกอูฐใบอินทผลัมแล้วก็แผ่นหินบางๆเป็นชิ้นส่วนแยกจากกันครับแต่สิ่งที่รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยนั่นก็คือความจำของมนุษย์ครับนั่นคือในยุคนั้นนะฮะหลังสงครามจะมาบ้างนะครับในช่วงคริสตศักราช ห สามสิบสองถึงหกสามสาม เนี่ยช่วงนั้นนะครับเกิดเหตุเศร้ามากๆเพราะว่าผู้ที่ท่องจำจำนวนมากได้เสียชีวิตครับผู้นำสูงสุดของโลกอิสลามในช่วงนั้นนะครับนั่นก็คือท่านอบูบักรซิดดีกเนี่ยจึงสั่งรวบรวม AL-QURAN เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรกครับโดยต้องมีทั้งหลักฐานที่เป็นบันทึกแล้วก็ผู้ท่องจำยืนยันตรงกันครับไม่มีการเพิ่มไม่มีการลบเพื่อป้องกันการสูญหายหรือข้อผิดพลาดครับต่อมานะครับในช่วงคอลิเฟตอุสมานอิบนุลอัฟฟานเนี่ยนั่นก็คือผู้นำสูงสุดในช่วงปีคริสตศักราชหกห้าศูนย์นะฮะเมื่ออิสลามเนี่ยขยายไปไกลสำเนียงการอ่านเริ่มต่างกันคือแน่นอนครับคนอาหรับจากตรงนี้ไปที่อาหรับจากอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าคนแอฟริกาเนี่ยสำเนียงการอ่านภาษาอาหรับก็จะเริ่มไม่เหมือนกันจึงจัดทำต้นฉบับมาตรฐานเดียวครับเรียกว่ามุสฮัฟอุสมานีซึ่งมุสฮัฟฉบับนี้นะครับหมายถึง AL-QURAN ฉบับนี้เนี่ยใช้แผ่นหนังฟอก หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด แผ่นขนาดใหญ่หนักราวประมาณแปดสิบกิโลกรัมอักษรยุคต้นนะฮะไม่มีจุดไม่มีสระมีเพียงสัญลักษณ์แบ่งซูเราะห์หรือว่าบทแบบเรียบง่ายมากๆครับและสุดท้ายนะครับก็ถูกคัดลอกขึ้นมาห้าฉบับครับและส่งไปยังเมืองสำคัญต่างๆในประเทศอิสลามในยุคนั้นได้แก่เมืองเมกกะครับนั่นก็คือที่ประเทศซาอุดิอาระเบียและเมืองมะดีนะห์ในประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็กูฟะห์ที่อิรักบัสเราะห์ที่อิรักแล้วก็ชามครับคือปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นโซนแถวๆซีเรียเลบานอนปาเลสไตน์จอร์แดนนั่นแหละครับจากฉบับเหล่านี้นะครับ AL-QURAN ถูกคัดลอกต่อเนื่องและกระจายส่งสู่ทั่วทุกมุมโลกโดยไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ตัวอักษรเดียวและนี่ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ครับแต่นี่คือพระสัญญาจากพระองค์อัลลอฮ์ครับแท้จริงเราได้ประทานอัดดิกก็คือ AL-QURAN ลงมาเองและเราเองเป็นผู้พิทักษ์คัมภีร์นี้อย่างแน่นอนนี่ก็คือส่วนหนึ่งจากคัมภีร์ AL-QURAN ที่พระเจ้ายืนยันนะครับว่าพระองค์จะปกป้องคัมภีร์ฉบับนี้พระองค์จะปกป้อง AL-QURAN เพราะฉะนั้นนะครับการที่ AL-QURAN ยังคงเหมือนเดิมตลอดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าความพยายามของมนุษย์เพียงอย่างเดียวครับแต่เพราะพระองค์คือผู้พิทักษ์มันครับและในยุคสมัยใหม่นะครับเรายังคงพบเห็นหลักฐานที่สนับสนุนสิ่งนี้นะฮะเช่นต้นฉบับที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษเนี่ยผ่านการตรวจสอบคาร์บอนกัมมันตรังสีนะฮะพบว่ามีอายุย้อนกลับไปถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ปีเชื่อกันว่าอาจจะถูกบันทึกตั้งแต่ยุคคอลิฟะห์อบูบักรครับนั่นก็คือผู้นำคนแรกหลังจากการเสียชีวิตของท่านศาสดามูฮัมหมัดนั่นเองนี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันความเที่ยงตรงของคัมภีร์นี้ครับและนี่คือเหตุผลที่คนอ่านยังคงสำคัญถึงทุกวันนี้ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับโลกมุสลิมเริ่มจัดการแข่งขัน AL-QURAN ระดับนานาชาติครับเพื่อรักษามาตรฐานการอ่านไม่ใช่เพื่อเสียงไพเราะอย่างเดียวถ้าย้อนกลับไปนะครับเวทีแรกๆเริ่มขึ้นที่ประเทศมาเลเซียครับในช่วงคศหนึ่งเก้าห้าเจ็ดครับต่อมาเนี่ยซาอุดิอาระเบียและหลายประเทศจัดต่อเนื่องผู้เข้าแข่งขันเนี่ยต้องท่องจำ หกพันสองร้อยสามสิบหก อายะห์หรือว่าโองการทั้งเล่มครับผิดเพียงตัวเดียวเท่ากับผิดทันทีและที่น่าภาคภูมิใจมากๆนะครับนั่นก็คือประเทศไทยเคยมีผู้ชนะระดับโลกด้วยได้รับการยอมรับจากผู้เชี่ยวชาญว่ารักษาการอ่านได้อย่างถูกต้องถูกหลักตรงตามแบบฉบับดั้งเดิมดังที่ถ่ายทอดมาจากท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะ AL-QURAN ไม่ได้ถูกปกป้องด้วยกระดาษครับแต่ด้วยมนุษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าและนี่คือเหตุผลว่าทำไมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมา AL-QURAN ยังคงเหมือนเดิมทุกตัวอักษรและจะเป็นเช่นนี้ตราบจนวันสุดท้ายของโลกใบนี้ครับ Kami nak tahu atau demo buat baik no boleh pergi badu siapa? Demo pergi badu mana tek? Boleh hayat tak? Pergi badu Quran tu.
Oh.
Negeri gapo tek?
Mula-mula negeri uh, Indo. Indo Indo tiga kali.
Ah, Indonesia.
Tiga. Dubai.
Dubai.
Lepas tu Bahrain.
Bahrain.
Lepas tu Saudi.
Saudi.
Kuwait.
Ah, Kuwait.
Lepas tu Sudan.
Sudan.
Lepas tu Chechnya.
Mana? Afrika.
Russia, Russia. Dari dari Russia.
Russia.
Lepas tu Kanada.
Okey. Kanada.
Tu Mesir. Lepas tu Libya. Libya dua kali.
Libya อีก Di Sia, Sia ya, Sia ada tak?
Saya ada banyak. <laughs> Saya, saya banyak kali.
<laughs> Sia banyak kali.
<laughs>
Jadi semua tu dalam puluh lebih lah.
Ah, boleh lebih ah.
Oh, ni สิบกว่าประเทศนะ มีแคนาดา มีที่รัสเซีย แน่นอนมีที่อินโดนีเซีย มีซาอุดิอาระเบีย บาห์เรนต่างๆ ก็คือประเทศอาหรับอยู่แล้ว แต่ว่ามีโซนยุโรปด้วยนะป้าเดมฮอบาดูtu hok hok รางวัล hok boleh hok hok sekali tu รายการ gapo?
Uh, Kanada dua ribu sembilan belas.
dua ribu sembilan belas. นี่คือรางวัลที่เขาไปแข่งที่แคนาดานะอันนี้boleh nombor berapa?
Satu.
Ni nombor satu.
Hmm.
Badu berapa negeri di raikan ni?
Tiga puluh.
tiga puluh negeri.
Hmm.
อันนี้คือแข่งกันสามสิบประมาณสามสิบประเทศนะเขาได้ที่หนึ่งนะนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยนะทุกคนผมเชื่อเหลือเกินนะว่าหลายคนไม่ทราบเรื่องนี้นะว่ามีคนไทยชนะระดับโลกนะทุกคนอันดับหนึ่งของโลก
Ada hok Indo ni.
ของอินโดnombor nombor apa?
Hok, hok ni hok lima, tapi hok hok satu ni.
นี่คือรางวัลอีกมาชาอัลลอฮ์ฮอนี่ฮอนี่ฮอmana tak ada mau boleh hoyak.
Ni dua ni. Ni hok hok abe.
Oh ni hak abe. Oh abe dia mau bombadu kok.
Ah.
Dia abe dia mau boleh nombor apa?
Boleh hok Sudan tu boleh satu.
Hak Sudan nombor satu.
Satu.
Dunia kok ah.
Ah, dunia kok, semua dunia.
Abe demo.
Ah. Ah.
Oh niคือพี่ชายเขา Lepas tu hak demo.
Hok ni hok hok ni hok Indo, ASEAN dengan Pasifik. Tiga puluh negeri kok.
อ๋อ อันนี้คืออันดับหนึ่งเหมือนกันที่ในโซนอาเซียนแปซิฟิกนะทุกคนก็คือเขาได้อันดับหนึ่ง
Ni hok ni ni hok adik.
ฮะนี่ฮะadik
Hok adik Ahmad.
adik nombor berapa?
Satu kok.
Satu kau น้องชายก็ได้ที่หนึ่งเหรอ อะไร berapa adik? Tiga adik.
Ah, pak adik.
Empat adik.
Ah.
Oh, hok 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 bosu tu.
Bapak so on the way.
On the way, on the way. Oh, Masya Allah. นี่ก็คือพี่น้องสามคนนี่คือคือได้อันดับหนึ่งของโลกหมดเลย Dia mau besok badu kali tak? Dalam raikan kali dengan adik-beradik. Ada tak?
Ada hok hok di di, di negeri Syria lah.
Ah, papi apa ni?
Saya boleh. <laughs>
<laughs> Oh, dia boleh. Badu dengan adik-beradik lah.
Dah Abi Hasan.
Abu Hasan. Hasan Hussein.
Ha ah.
เขาชื่อฮุเซน
Ha.
อ๋อ Masya Allah, Masya Allah.
Hok ni hok ni tapi hok ni hok negeri Syria, hok sini.
อ๋อ นี่คือ
Tapi lama dah, dua ribu enam belas.
อันนี้ เขา ดูเนี่ยล่ะ
Ha.
อันนี้คือ satu ก็
Satu kok.
อันนี้คือแข่งชิงที่ประเทศไทยนะทุกคนก็คืออันดับหนึ่งประเทศอินโดก็เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็มีของแคนาดาอันดับหนึ่งเขาไปตั้งอยู่สกิเดโมกิบัดดู Kalau demo benar macam macam Kanada tu nombor satu dalam dunia boleh boleh berapa duit รางวัลอ่ะ คือผมอยากรู้นะการแข่งอัลกุรอานระดับโลกเนี่ยผู้ชนะเนี่ยได้เงินเท่าไหร่อันนี้หลายคนน่าจะสงสัยผมเช่นกันboleh buat buat duit
Kalau kalau Kanada tiga ratus ribu.
Tiga ratus ribu baht.
Ha ah.
สามแสน
Uh, Dubai tu ya tak, tak benar lah, tak benar tapi ya wi empat ratus ribu. Habis ni tak tak benar.
ตอบเนลี่
Tapi ya ya wi semua.
โอ้ที่ดูไบให้คนละสี่แสนนะเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดอันดับหนึ่งนะแต่ว่าได้สี่แสนเพราะนี่
Ah ni hak adik Ahmad yo boleh setengah juta.
โอ้โหอันนี้อาหมัดอาเดะโมเลย
Ha.
nombor satu
Hmm.
อันนี้ได้ห้าแสนกว่าบาทเกือบหกแสนบาทอันดับหนึ่งนะทุกคนอันนี้ห้าแสนเหาะเหาะเหาะปาลิงเหาะเหาะปาลิงมาห้าtu gapo รางวัลเหาะเลยเลย
Ah, hak Abang, Abang Hasan ni.
Abi Hasan เหาะ นี่
Juta, juta pak ni.
Juta pak
Ha.
รางวัลชนะเลิศอัลกุรอานหนึ่งล้านสี่แสนบาทพ่อแม่พี่น้องซูดานโอ้ซูดานบาดูdiซูดาน
Ha.
โอ้นี่คือเหตุการณ์ประมาณแปดปีที่แล้วนะทุกคนก่อนที่เขาจะมีการรบกันนะนะบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยได้อันดับหนึ่งของโลกมาชาอัลลอฮ์ทุกคน Kalau tanya sikit tiga buah adik demo ah. Demo training demo tahu training demo training kan no. Boleh boleh ingat Quran lepas tu tajwid semua dan ทำนองทำนอง demo baca tu. Demo training kan no dalam rumah.
Yo semua tak serupa. Abang tak tak abang tak buat, ya buat tak serupa. Saya buat tak serupa.
Ah.
Atau adik buat tak tak serupa gak. Hak saya ni belum belum pergi tewah Quran ni, saya duk murajaah lima lima juz sehari.
โอ้มุรอญะอะห์lima juz ก็คือทบทวนห้ายุสห้ายุสถ้าเป็นผมผมใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงในการอ่านถ้าเป็นผมนะอยากให้ทุกคนเห็นภาพนะอัลกุรอานมีสามสิบยุสเล่มใหญ่นะอันนี้คือห้ายุสประมาณหนึ่งร้อยหน้านะฮะทุกคนในการอ่านหนึ่งร้อย Satu sehari pada mau eh no uh, pagi ko petang ko lima juz ko macam mana?
Yo belum belum subuh atau lepas subuh. Atau masa saya saya pergi pergi beli barang,
Ha?
duk murajaah gak, duk tuan gak.
Oh, alik gini nak gitu tu.
Ha. Ha ah. Saya jalan dah baca, duk duk tuan.
Baca Quran tu.
Ha.
Dok dok beli barang ke baca Quran.
Ha kalau kalau saya duk duk sini tu, duk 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 tuan tu.
Oh, cik cik.
Ha.
Pada tak tak, tak kena tengok ah.
Ha. Alhamdulillah duk
Alhamdulillah tak kena tengok.
ha.
Lepas tu, lepas tu kalau habis
Biasa ni masya-Allah yo yo tuan biasalah uh, masa belum tewas tu yo biasa tiga juz. Belum tewas Quran tu tiga hari empat hari tu yo uh, satu hari satu khatam.
satu hari satu khotel.
Hmm. Belum belum tapi ni belum belum ya tewas belum ya masuk tewas Quran lah.
โอ้ผมผมจะให้ทุกคนเห็นภาพนะอัลกุรอานเนี่ยทั้งเล่มเนี่ยมีประมาณหกร้อยหน้าเพราะว่าพี่ชายเขาก่อนแข่งเนี่ยเขาจะทบทวนเนี่ยวันละหนึ่งรอบหมายถึงว่าหกร้อยหน้านี่ก็คืออ่านวันเดียว วันเดียวนะทุกคนบางคนเดือนนึงยังอ่านไม่จบเลยอะวันเดียวนะ Setiap hari wak belum nak tewah lah.
Ini ah belum belum tewah tiga hari. Tiga hari belum belum yo apa naik naik atas stage.
อ่า อ๋อมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์
Ha ah.
Kami nak tahu atau ayah demo tu. Pero anak pekno boleh jadi orang uh, orang soleh ni. Boleh doa Quran.
Abah yo yo sebut banyak
Ha.
banyak teknik eh.
Ha.
Tapi hok saya ingat tu dua. Mula-mula yo ambil berat hok anak anak sulung. Abi Hasan.
Ah.
Ya sebab dulu masa Abi Hasan dia dia ngapa di di Madinah tu, ya Abah pergi ziarah ustaz yo. Tanya bekno bekno adik Hasan ba uh, bekno yo ngapa, lepas tu yo murajaah bekno.
Hmm. Hmm.
Ah kalau kalau yo, yo boleh ngapa satu muka, oh kau tamu. Oh yo ambil berat Abi Hasan.
Oh.
Lepas tu alhamdulillah Abi Hasan yo cuk Quran tu umur tiga belas.
Masya Allah.
Lepas tu lepas lepas Abi Hasan yo, yo, yo klik sini yo yo jadi ustaz saya.
Oh.
Ha, hak ni sah. Lepas tu yang kedua tu doa, doa yo abah yo doa banyak. Yo doa belum belum yo nikah. We we anak yo anak soleh jadi anak jadi panggil example, ideal example di negeri Syria.
Masya Allah.
Hmm.
โอ้ขนลุกเลยอ่ะเอาดูอ๋ออาบีละ
Hmm, lama lama.
เหมือนพ่อเขาเนี่ยมีความจริงๆพ่อเขาเป็นอาจารย์ที่ดังมากๆในในในโดยเฉพาะในสามจังหวัดนะพ่อเขานะฮะทุกคนเป็นรองศาสตราจารย์ดอกเตอรอาลีสาเมาะนะฮะทุกคนก็จะเป็นผู้รู้ที่เก่งมากๆก็คือพ่อเขาก็ไม่ธรรมดานะครับทุกคนก็สอนลูกแล้วก็พยายามที่จะฝึกลูกให้เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกเขาก็คือเป็นคนดีจริงๆอ่ะเท่าที่ผมใช้ชีวิตกับเขาวันนี้นะนะมีพอถึงเวลาละหมาดเขาจะไปมัสยิดอยู่กับมัสยิดอยู่กับ AL-QURAN ในถ้าถ้าเขาอยู่เงียบๆแล้วก็ปากเขาขยับแสดงว่าเขาพยายามที่จะทบทวน AL-QURAN อยู่นะฮะทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีมากเดมอดออดกาปนอยา untuk orang hok nak hafal Quran nak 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 faham Quran nak ngaji Quran ni.
Uh, saya ada tiga wasiat, tiga nasihat ni untuk tiga tiga grup. Grup yang pertama, orang yang baru baru nak nak uh, nak hafal, baru nak hafal Quran ni. Uh, jangan wasa uh, Quran payah. Tu jangan jangan gaduh uh, ngapal Quran, jangan gaduh bek apa panggil ngapal cepat, ngapal koho-koho, ngap, ngapal sikit-sikit. Hok important tu kena top tuan banyak. Bukan hok ngapal banyak, kena top tuan banyak. Hok ni untuk orang baru, baru nak hafal Quran. Yang kedua tu orang hafal Quran. Orang hok ingat Quran ni, wasiat ni jaga Quran lah, jaga Quran sebab ni nikmat Allah Subhanahu Wa Taala wi kita. Tu top tuan banyak. Atau jangan jangan lupa qiyamul lail sebab qiyamul lail tu panggil alamat hak Allah Subhanahu Wa Taala wi nikmat kita ngapal Quran. Lepas tu yang ketiga tu orang hok tua, orang tua, orang wasa payah ngapal Quran. Jangan wasa payah sebab ada hok sahabat umur lima puluh, lima puluh naik, yo ngapal Quran umur lima puluh, orang orang tua dah, tapi yo yo sebab ada semangat, ada semangat lepas tu Allah Subhanahu Wa Taala wi taufik dengan hidayah ya boleh boleh ngapal Quran.
มาชาอัลลอฮ์ นี่คือสาม สามอย่างที่พี่เขาแนะนำนะฮะทุกคนสำหรับทุกคนที่เริ่มอ่านเริ่มท่องแล้วก็อยู่ระหว่างกลางแล้วก็คนที่แก่แล้วอย่าคิดว่ามันยากนะฮะในการท่องอัลกุรอาน ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆนะฮะผมอยากจะประกาศให้ทุกคนทราบว่าเราเลือกมาแล้วโฮเซนนะฮะจะเป็นคนแรกในประเทศไทยที่จะอ่านอัลกุรอานทั้งเล่มและทำเป็นคลิปวิดีโอในช่อง Everydeen Podcast นะฮะทุกคน
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
เดี๋ยวผมจะทำเป็น playlist นะฮะทุกคนอัลกุรอานหลายๆหมวดอาจจะมีเรื่องของ อัสการ์ยามเช้านะฮะการรำลึกยามเช้ายามเย็นก่อนนอนอ่านอะไรหรือว่าปัดเป่าไสยศาสตร์อ่านยังไงแล้วก็แน่นอนเรื่องของอัลกุรอานด้วยซูเราะห์อัลเราะห์มาซูเราะห์อัลมุลกแล้วก็สามสิบยุซก็คือทั้งเล่มของอัลกุรอานผมอยากจะให้เขาเนี่ยอ่าน แล้วก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่คนไทยจะอ่านอัลกุรอานอัดเป็นคลิปวิดีโอเป็น playlist นะฮะครั้งแรกในประเทศไทยเจอกันครับในช่อง Everydeen Podcast ครับอัสสลามุอะลัยกุม